ไม่ค่อยเห็นมีเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถนนไม่ค่อยดีเลย เขาอยู่ยังไงเนี่ยดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มิงกลาบาจาก ท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมที่ ท่าขี้เหล็กนะครับ ก็จะเป็นซอยพม่านะครับ ก็จะมีแต่พม่าอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นซอยที่ เปลี่ยวแล้วก็มีขโมย เยอะนะครับ ก็จะประมาณแบบว่ามันเปลี่ยวไม่ค่อยมีคน แล้วก็มีโจรขโมยเยอะแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่พาทุกคนมาเที่ยวในซอยแบบในซอยนี้นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆบอกว่า มีแต่พม่าแล้วก็มันมีโจรขโมยรถมอเตอร์ไซค์เยอะแบบนี้นะครับ ก็เลยพาทุกคนมาผจญภัย ด้วยกันนะครับ ก็อยากเห็นนะครับ ก็จะพาทุกคนมา เที่ยวมาชมพร้อมๆกับผมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันมีที่ แปลกๆจาก ที่อื่น ในท่าขี้เหล็กไหมแบบนี้นะครับ ก็ จะเป็นอันที่ผมมานี่ก็จะเป็นตรงข้ามที่พระธาตุสเวดากองนะครับ มันอยู่ติดฝั่งตรงข้ามนะครับ พระธาตุสเวดากองนะครับ ก็ อยู่ติด สนามกอล์ฟนะครับถ้าอยู่ติดกับสนามกอล์ฟที่ท่าขี้เหล็กนะครับ ไปดูพร้อมๆกับผมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เรามาด้วย รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาด้วย รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปดูพร้อมกับผมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีร้านเล็กๆขายแบบนี้นะครับ ทุกคน พม่าเขาก็จะอยู่ข้างๆ แล้วก็เปิดร้านขายเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีน้ำมันขายวางขายแบบนี้ นี่เป็นอะไรผมไม่รู้ พรม น่าจะเป็นพรม อันนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่ามันจะเป็น ซอยที่มันเปลี่ยวแล้วก็มันไม่ค่อยมีคนนะครับ ตอนกลางวันก็จะมีคนเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ตอนกลางคืนนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เคยมา อันนี้นะครับมันก็จะเป็น ป้ายตลาดนะครับ ก็จะเป็นป้ายตลาด แล้วก็จะมี โรงพยาบาลอยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นตลาดเขานะครับ นี่ก็เป็นตลาด เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก่อน ก็จะพาทุกคนไปในตลาดดู ว่ามีอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับ ที่นี่ถนนไม่ค่อยดีนะครับ มันจะก็ ที่ท่าขี้เหล็กนี้มันก็จะดีเป็นบางที่นะครับ บางที่ก็ดีบางที่ก็ไม่ดีนะครับ ก็จะมีพวกนี่ก็คือปั๊มน้ำมันนะครับ แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ที่ขายตั๋วเครื่องบินนะครับทุกคน มีเวมีอะไร เอาไปทางนี้กันนะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านพักคนชรานะครับทุกคน ก็จะอยู่ใกล้ใต้ภูเขาแบบนี้ อยู่ข้างล่างภูเขา ก็จะอยู่ข้างล่างภูเขาแบบนี้นะครับ เอานะผมไม่เข้าไปเนาะที่บ้านพักคนชราเพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาให้ ก็จะเป็นพม่านะครับทุกคน ก็ที่ท่าขี้เหล็กก็ เขาก็จะอยู่แบบเป็นโซนแบบว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับทุกคน แถวๆนี้ก็น่าจะเป็น พม่านะครับ ก็จะผสมไทยใหญ่ ไม่ค่อยเยอะแบบนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพม่านะครับที่นี่ หมายถึงที่หมู่บ้านที่ผมกำลัง ถ่ายอยู่นี้นะครับ แถวนี้นะครับก็จะมีคน เยอะ ที่นู่นมีเจดีย์ด้วยไม่รู้ว่าไปได้ไหม อันนี้ก็คือโรงเรียนเด็กนะครับทุกคน ก็จะเป็นโรงเรียนเด็ก ดูสิเขาก็จะอยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปบนพระธาตุบนนั้นรู้ว่า มันมีอะไรไหม ก็เห็นมีพระเจดีย์เหมือนกำลังจะสร้างพระเจดีย์ ต้องใส่ไปเลี้ยวก่อน อันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า สายแม่น้ำ ไม่รู้ว่าไปได้ไหมไม่ค่อยกล้าไป นี่นะครับทุกคนผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับเพราะว่า มันเหมือนมี หลานมีอะไรไว้ผมไม่ค่อยกล้าถ่าย ต้องบอกก่อนนะครับที่พม่านี้บางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นถิ่นพม่าเลย ก็จะมีพม่าอยู่ เกือบทั้งหมดนะครับไม่ค่อยเห็นคน ไทยใหญ่ แล้วคนชนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยผมก็ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นมีเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นพม่านะครับ ขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย อ๋อเจอวัด นี่คือวัดอะไรผมก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผมยังไม่เคยมาสักครั้งเลยที่นี่ ว่าเป็นวัดอะไร ดูนะครับทุกคน อุ๊ย ถนนไม่ค่อยดีเลย เขาอยู่ยังไงเนี่ยดู ก็จะเป็นพม่านะครับทุกคน เขาจะอยู่เป็นโซนเป็นโซนอยู่แบบนี้นะครับ ดูมีแพะด้วย ก็จะมีวัด อยู่นะครับ เข้าไปได้ไหม อ๋อในวัดเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดพม่านะครับทุกคน ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมก็ ขึ้นไป วัดไม่ค่อยมีอะไร ผมไม่เคยมาผมรู้สึกวังเวงยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยอยู่แบบนี้นะครับทุกคน รู้สึกว่าวังเวงยังไงก็ไม่รู้ ตรงวนนั้นนะผมหาทางขึ้นไปไม่เจอนะครับทุกคนวันนั้นนะ ผมก็อยากขึ้นไปดู เนี่ย หาทางขึ้นไม่ได้มีแต่ทางเดินเห็นแต่ทางเดินขึ้นนะ แต่ผมเอามอเตอร์ไซค์มา เขาก็จะเติมเป็นขวดแบบนี้เลยนะครับทุกคน ดูสิมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถนนไม่ค่อยดีเลยครับทุกคน เขาก็จะอยู่แบบนี้เลยนะ ขึ้นไปวัด เขาก็ยังใช้ไม้ไผ่ทำรั้วอยู่นะครับทุกคน ก็จะทับๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะกั้นๆแล้วก็อยู่แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถิ่นพม่านะครับทุกคน ที่โลงศพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่ทำโลงศพนะครับ โอ้ผมยังไม่เคยมาเลยครับนี่ ถือว่ามันเปลี่ยวจริงๆ โอ้โห ขยะเต็มไปหมดเลย อ๋อ เรามาสู่ทาง ถึงป่าช้าครับ <laughs> กลับกว่า ตรงนั้นนะครับผมอยากขึ้นไปอ่ะมันเป็นบนพระธาตุแต่ว่า ไม่รู้จะขึ้นไปตรงไหนผมก็ไม่รู้จะถามพม่ายังไง แถวนี้มันก็จะเปลี่ยวจริงๆนะครับทุกคน ต้องดูก่อนนะครับที่พม่านี้เราก็ถ่ายไปมั่วไม่ได้นะครับดูบางที่นะครับถ้าไปเจอ ทหารเขาแบบนี้จะเป็นลามเป็นอะไรก็ถ่ายไม่ได้นะครับก็ ผมก็ต้องดูไปแต่ว่าแถวนี้มันจะมี ทัพมีกองทัพอะไรแบบนี้ ประจำไปนะครับเพราะว่ามันติดภูเขาดูสิทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆผมก็อยากเข้าไปนะครับแต่ว่าเขาปิดประตูไว้ อ๋อ ก็พาทุกคนมาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงการดำรงชีวิตเขาเป็นยังไงแล้วก็เขาก็อยู่ใต้ภูเขามันมี ทับนะครับผมก็เลยไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่จริงๆผมก็อยากขึ้นไปนะครับแต่ ร้องไห้เหรอ แถวนี้ก็จะมีไทยใหญ่นะครับอันนี้ก็ บ้านเขาก็ นี่อากาศดีมากเลยเพราะว่ามันอยู่ใต้ภูเขามีต้นไม้เยอะนะครับ หน้าบ้านเขาก็จะวางขายแบบนี้เลยนะครับทุกคน มันก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของพม่านี่ ที่นี่จะเป็นโซนพม่าจริงๆนะครับ ไปได้ไหม ถนนไม่ค่อยดีเลยครับ ที่ขายไข่ โคตรเยอะเลย ก็จะเป็นโซนตลาดนะครับทุกคน เป็นตลาด ห้องแถว นี่ก็เป็นห้องแถวแล้วก็เขาก็อยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมี ตลาดไปด้วยในตัว มีที่อยู่นะครับก็จะขายจะอะไร ก็โซน ตลาดน่าจะเป็นโซนตลาด อันนั้นก็จะเป็นแบบ ตลาดเลยอะครับแต่ว่ามันก็มีเขาก็อยู่ข้างบนข้างล่างก็ขายของแบบนี้ นี่นะครับ นี่ ทุกคน คือตลาดของจริงนะครับ ตะกี้ผมมาข้างล่างผมไม่เข้ามา แถวนี้ไง มันก็ ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมรถไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นที่เก็บ ขยะ ก็จะเป็น พม่านะครับ โซนขายผักขายอะไร ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นตลาดเล็กๆ ก็กว้างนะ แต่ไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แถวนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ ว่าเห็นกล้องเขาก็จะหนี เขาไม่ค่อยชินกับกล้องเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับทุกคน ไปเลยที่หนึ่ง โอ้โห น่าจะขายหรือว่าพัง น่าจะพังมั้ง ไม่มีอะไรเนาะ ไปเลยที่หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมเข้ามาในซอยกินอาหารพม่า นี่นะครับ ขึ้นไปได้ไหม ก็จะอยู่บนเขาแบบนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นพม่าเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน เราก็มาถึงที่วัดบงถุนนะครับ อ๋อ ทางที่ผมมานี่มันคนละฝั่งกันนะครับ แต่ว่าผมมาแล้วก็มาเจอที่วัดบงถุนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดบงถุน ก็คือ เดี๋ยวผมไป รถจอดไว้ก่อน นี่นะครับทุกคน ก็เป็นวัดบงถุนนะครับ ก็จะเป็นวัดไทยเขินนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก็มองไปก็เห็นฝั่งไทยแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพระธาตุดอยเวาแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้มันสูงนะครับ ในวัดก็มีรถเยอะเนาะ ก็รถญาติโยมเขามาจอดไว้ อันนี้ก็เป็นวัด คนวัดพี่น้องไทยใหญ่นะครับ ก็จะมีภาษา ก็วิถีชีวิตก็จะเป็นแบบเชียงตุงนะครับ สิงโต มองเห็นฝั่งไทยเลยนะครับทุกคน อยู่ที่นี่ก็จะเห็นพระธาตุดอยเวาเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าทุกคนเข้ามารับชมคลิปของผมแล้ว ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย